ฮัลโหล มาอยู่กันกับติ๊กอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำท่าโพสสุดปังนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็แบบเห็นติ๊กถ่ายรูปเยอะมากๆ แล้วติ๊กอาจจะมีท่ายากท่าเยอะท่าแซ่บค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบดู IG คนนู้นคนนี้แล้วก็จะชอบดูท่านางแบบเยอะแยะมากมาย มันเลยทำให้เรามีแบบเขาเรียกว่าอะไร มีไอเดีย มี reference ในหัวค่อนข้างเยอะ มีท่าต่างๆเยอะมาก แล้วเวลาที่เราไปเจอสถานที่ที่แบบต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยที่นี่มันต้องโพสอย่างนี้ มุมนี้มันต้องโพสแบบนี้ แล้วชุดไหน ต้องโพสแบบไหนก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ เพราะว่าบางทีเราใส่ชุดที่มันแบบเป็นกระโปรงก็จะเป็นท่าโพสอีกแบบนึง หรือว่าชุดที่เป็นกางเกงขาสั้นแบบเนี้ยมันก็ท่าโพสก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชุดด้วย สถานที่มุมกล้องอะไรต่างๆนานา แต่เชื่อเลยว่าถ้าเรามีเทคนิคดีๆ มันก็ทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้สวยปังเหมือนกัน อันดับแรกเลยนะคือความมั่นใจ ติ๊กถามเพื่อนหลายๆคนนะแบบโห ไปถ่ายรูปไม่มั่นใจเลย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพุงใหญ่ปะวะแบบหน้าโอเคไหมแบบมุมโอเคไหมอะไรเงี้ย จะถามตลอดติ๊กบอกเลยนะว่ามั่นใจก่อน เอาความมั่นใจกลับมาก่อนนะ เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราหุ่นดีเราสวยฉันสวยฉันเฟี้ยถ้าเกิดเรามีความมั่นใจปุ๊บว่า acting มันจะมาเองสีหน้าท่าทางต่างๆ นั่นแหละค่ะคือความสวยที่แบบไม่ต้องประดิษฐ์ใดๆทั้งสิ้นเลย และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะของติ๊กติ๊กจะใช้เป็นประจำ ถ้าสมมติแบบเฮ้ยวันไหนถ่ายรูปที่ห้อง แล้วอยากจะเน้นแบบหุ่นอยากจะเน้น shape ใช่ไหมติ๊กจะใช้ตัวนี้ค่ะ ขอเบิกอุปกรณ์เสริมนะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ติ๊กชอบทาเวลาที่แบบถ่ายรูปอยากให้มันเห็นหุ่น อยากให้มันมีแบบมิติมากขึ้นนะ ติ๊กก็จะปัดไฮไลท์เนี่ย แล้วก็ปัดบริเวณที่แบบเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นไหปลาร้าเนาะ แล้วก็ตรงหัวไหล่เราอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาที่เราถ่ายรูปอะมันดูมีมิติมากขึ้นเนี่ย ดูแบบละมุนมากขึ้นนั่นเองนะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์สีแบบมี glitter นิดหน่อย ปัดๆไปได้เลย แล้วเวลาถ่ายรูปออกมา คือมันเวลาที่เราแบบโชว์หัวไหล่ต่างๆเนี่ย มันจะดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูท่าโพสกันดีกว่าว่ามีท่าแซ่บๆซีดๆอะไรเอามาฝากกันบ้าง ไปเลยค่ะ
มาถ่ายรูปกันค่ะสำหรับการถ่ายรูปก็ไม่มีอะไรมากนอกจากแอ่นให้สุดอย่าหยุดนะคะ แล้วก็พยายามยกไม้ยกมือให้มันดูมีเชฟมีช่องว่างต่างๆ แล้วก็แอ่นแขม่วพุงด้วยเฮิบแล้วก็เบ่งเข้าไปอย่างนี้นะคะ จะเห็นลายกล้ามเนื้อที่ชัดมาก เนี่ยไหปลาลงปลาร้าก็แอ่นกันเข้าไปนะ ก็จะช่วยได้บังแดด แดดร้อนร้อนมากอะไรอย่างนี้มโนไป หัวเราะทิพย์ก็มานะจ๊ะนี่
เป็นไงบ้างคะท่าโพสเบาๆนะ อันนี้คือเบาๆแล้วนะ อันนี้คือโพสแบบชิลๆอยู่ที่บ้านก็สามารถโพสท่าเหล่านี้ได้ แต่ใจความสำคัญของมันคือการที่เราต้องมีความมั่นใจ แล้วก็รู้ว่ารูปร่างของเราเป็นแบบไหน แล้วเราอยากจะโชว์จุดไหนนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบเฮ้ยไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าโชว์นะคะ เราต้องดูว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติเราเอวเล็ก เราเอวสวย เราก็อยากจะโชว์เอวก็เลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็พยายามแบบเน้นจุดที่เราอยากจะโชว์ อย่างของติ๊กอะติ๊กจะชอบโชว์แบบบริเวณแบบหัวไหล่ไหปลาร้าอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันแบบมันเซ็กซี่นะเวลาที่เราแบบยกขึ้นหรือว่าเราเห็นไหปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลองดูนะ ลองดูมุมของตัวเอง โพสท่าหน้ากระจกบ่อยๆ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมุมไหนเราสวย มุมไหนที่เราโพสแล้วมันโอเคนะคะ ก็ จัดมุมนั้นไปบ่อยๆได้เลยนะสำคัญเลยคือพยายามถ่ายรูปโพสบ่อยๆ มันก็จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วแต่ละท่ามันก็แบบจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันธรรมชาติ แล้วมันก็ไหลลื่นมากขึ้นนั่นเอง เหมือนการเต้นน่ะ คนที่เต้นเก่งคือเขาซ้อมเต้นบ่อยๆบ่อยๆ เพราะท่ามันเป๊ะใส่ inner เข้าไปได้อะไรเงี้ย ถ่ายรูปก็เหมือนกันพยายามถ่ายบ่อยๆ ซ้อมถ่ายเยอะๆ มันก็จะช่วยให้เราท่าเป๊ะ พอท่าเราได้แล้วปุ๊บเราก็แบบสามารถใส่ inner หน้าตาได้โดยไม่ต้องกังวลท่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของติ๊กนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ใครได้ท่าสวยๆเป๊ะปัง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ จะได้แบบว่าเฮ้ยรู้ว่าแบบ ท่าแซ่บๆมันมีอะไรบ้าง หรือว่าใครมีท่าเด็ดมาบอกด้วยนะ จะได้เอาไปถ่ายรูปด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะเอาสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย